นนี้คนดีปล่อยเราไป
ถ้าไม่ดิบเหมือนมึงว่า มึงเชื่อกูดิ
มานี่ทำไมอ่ะ น่ากลัวจัง
เดี๋ยวก็รู้เองนะไม่ต้องถามมากหรอก
ทำไมนกพูดแบบนี้อ่ะ ไหนเราไม่ไป
เข้ามาเถอะ
เราไม่ไปเรากลัว
เข้ามาสิวะ จัดไป
ฮ่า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 
เอาตัง สนุกไหม
แน่นอน งานดีๆแบบนี้คราวหลังมีเอามาให้อีกนะเว้ย
ขอบใจมาก ใส่เสื้อแล้ว สนุกไหม
แกทำอย่างนี้ทำไม แกทำอย่างนี้ทำไม
แกจำฉันได้ไหม เด็กที่เก็บดอกไม้ให้แก ที่แกด่าว่าไอ้เอดไอ้เชื้อโรคแกจำได้ไหม แกจำได้ไหม
แล้วแกเป็น แกเป็นเอดส์ตั้งแต่เด็กแกน่าจะตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ความแค้นไง ฉันรอวันนี้ไง จำได้ไหมล่ะ
เด็กเด็กเอกไปไปไปชิวชิว
ทีนี้แกจะได้รู้ความรู้สึกของฉันไง ที่สังคมไม่ยอมรับ แกจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง
ส่ง
อ้าว ลูกดาทำไมเอากลับมาตอนนี้ลูก
อ๋อพอดีหนูทำงานดึกอะค่ะ เดี๋ยวหนูเหนื่อยมากเลยค่ะแม่เดี๋ยวหนูขอไปนอนก่อนนะคะ
อ้าวอ้าว เดี๋ยวลูก ทำไม
อืม
อืมอีดานี่ว่ะ
อืม
งามหน้านะ
เกลียดอ่ะ
กล้าทำไปได้ไงอะ
ไม่อยากคบแล้วว่ะ แอบแรงว่ะ
คันว่ะ
ทุเรศเนาะ
รับไม่ได้
มารับของด้วยครับ
พ่อดูสิเด็กสมัยเนี้ย
มาดูข่าวนี้กันบ้างนะครับ อาจจะทำให้ช็อกกันไปทั้งวงการการศึกษาเลยทีเดียว เพราะว่ามีคลิปหลุดเป็นหน้าคล้ายนักเรียนที่เพิ่งไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ
ส่งไปเรียนนะเนี่ย มันทำตัวอย่างนี้ได้ไงเนี่ย พ่อว่าไหมดูสิโหแบบ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ในเว็บไซต์ชื่อดัง
ถ้าเป็นลูกฉันนี่ฉันไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนี้แน่นอนเลยเนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่า เวลาผ่านไปแค่สองวัน มียอดเข้าชมคลิปนี้เกือบหกล้านครั้ง
ดูสิพ่อ โอ้ดูดูดูทำกันสิโอ้
แม่
ไม่น่าจะใช่ลูกเราเลย ฮัลโหล ว่าไงนะ
หืม
อะไรเนี่ย เธอพูดถึงลูกสาวฉันอย่างนั้นได้ไงเนี่ยลูกสาวฉันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นแน่นอนเลย ไม่ใช่นะไม่ใช่แน่นอน พูดพูดใหม่นะคุณมีสิทธิ์ที่จะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะฉันจะฟ้องคุณนะเนี่ยคุณเป็นใครอ่ะคุณเป็นใคร ไม่ใช่ฉันไม่เชื่อแน่นอนอยู่แล้วอ่ะ นี่ซองอะไรเนี่ยพ่อ
อ้าวซองนี้เหรอก็มีคนมาเรียกพ่อหน้าบ้านเนี่ยแล้วเขาเอามาวางไว้
ใครส่งมาเนี่ย เหรอ อืม
มันซองอะไร
ลองแกะดูสิพ่อ
เออพ่อก็ไม่ทันสังเกตนะเนี่ย เอ๊ะ
อืมซีดีอะไรเนี่ยไหนพ่อลองเปิดดูสิเป็นซีดีอะไร
อ่ะ อะไร
ข้ามเลยนะเนี่ย อะไรมีอะไร
แม่
กันเนาะ
แม่
น่าเบื่อจริงๆเลย
แม่
อะไรพ่อ
นั่นนั่น นั่นมันยายหนูไหมเนี่ย
ฮะหน้าหน้า ไม่น่าจะใช่หน้าคนเหมือนหน้าเหมือนหรือเปล่า
เฮ้ย เอ้ย
ใช่เหรอ
แม่ดูดีๆสิ เฮ้ยนี่
ฮะ
นี่มันยายหนูนี่
ลูกดาวของแม่
แม่
เอ้ายายหนู แม่
อย่างนี้ได้ไง
แม่ตบหน้าหนูทำไม หนูแค่ไปทำรายงานบ้านเพื่อน
แล้วนี่ แกทำอย่างนี้หรือเปล่าลูกในทีวีเนี่ยหัวใจแม่เนี่ย จะสลายลูกรู้เปล่า
แม่หนูขอโทษ
ทำอย่างนี้แล้วแม่เสียใจลูกรู้เปล่า
หนูจะไม่ทำอีกแล้ว หนูขอโทษ
ไปเลยแกกลับเข้าไปเลยกลับเข้าไปในห้องเลยนะ
หนูขอโทษ
จะส่งเข้าห้องเลยนะไป
อะไรแม่ใจเย็นใจเย็นแม่
แม่เสียใจจริงๆเลยพ่อ เฮ้ยเอายังไงดีเนี่ย
เรื่องนี้นะถ้าเกิดรู้ถึงไหนอายถึงนั่นนะเนี่ย ยายหนูไปถึงนักเรียนเก่งระดับประเทศติดโอลิมปิกวิชาการเนี่ย
พ่อ เราว่าเราแจ้งความดีไหมอะ
พ่ออย่านะถ้าไปแจ้งความเนี่ยรู้ถึงไหนอายถึงนั่นเนี่ยคนมันจะบอกปากต่อปากเป็นเรื่องอื่นเข้าไปอีกอะ แม่คิดดีแล้วเหรอพ่อว่าอย่าเลยนะ
เหรอ อืม
แต่เมื่อกี้ดูดูไปอ่ะพ่อว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะมันก็คงมีรู้ไม่กี่คนน่ะ แม่ว่าไง
เอางั้นเหรอพ่อแต่แม่กลัวมากเลยอะพ่อ
ใจ
พ่อดูข่าวนี้สิ
หืม
เอ๊ะนั่นมัน ข้างหลังภาพนั้นมันเหมือนกับสระ
สัตว์แถวนี้
ใช่สระในหมู่บ้านเราหรือเปล่า
ข่าวนี้หลายคนฟังแล้วอาจจะเศร้ากันไปเลยทีเดียว
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ๊ะ
โดยในช่วงบ่ายวัน
เออ
นี่มีเด็กจมน้ำหรืออะไรเนี่ย
นี้ มีชาวบ้านพบศพเด็กสาว
เฮ้ยจริงๆด้วยพ่อ
จมน้ำเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำในหมู่บ้านของตัวเอง
พ่อพ่อต้องไป เช็คข่าวแล้วล่ะ
เอางี้แม่เดี๋ยวพ่อไปดูกับเมย์ก่อนว่าใช่หรือไม่ใช่
ได้ อ๋อ
ไม่อยู่นี่นะถ้าไงขึ้นมาเดี๋ยวพ่อก็โทรมาบอก
ได้ได้พ่อรีบ บอกเลยนะเร็วๆ
แม่ร้องไห้ทำไมอะคะ แม่ แม่ร้องไห้ทำไม แม่หนูกลับมาหาแม่แล้วค่ะ แม่เป็นอะไรทำไมแม่ไม่คุยกับหนู
มีชาวบ้านพบศพน้องธิดา เจ้าของเหรียญทองฟิสิกส์โอลิมปิกคนล่าสุด